สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB X สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ EPSON EB X สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสเปคของเจ้า EPSON EB X สิบแปด ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ ในส่วนของช่องต่อต่างๆ ก็นำมาให้อย่างครบครันนะครับ มีช่องต่อ ยู เอส บี ได้ถึง สอง ช่องนะครับ ก็คือ ยู เอส บี Type A นะครับ ซึ่งแปลงเป็นตัวเสียบ Wi-Fi ได้ แล้วก็ ยู เอส บี Type B นะครับ แล้วก็ ช่องต่อ เอ วี นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ มี Audio In แล้วก็ สัญญาณวิดีโอ In นะครับ แล้วก็ S Video นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่า วี จี เอ นะครับ แล้วก็ช่องช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งผมกำลังต่ออยู่นะครับ แล้วก็ เข้ามากับเจ้าเครื่องอ่านไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กตัวนี้นะครับ นี่คือ EPSON EB X สิบแปด ครับ ย้ำสเปคนะครับ โปรเจคเตอร์ Epson นะครับ ยี่ห้อ Epson รุ่น EB X สิบแปด ตัวนี้ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับคุณผู้ชม เรามาลองเปิดเครื่องทดสอบกันนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ กดนะครับ แล้วก็ ปล่อยลำแสงออกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ นี่ครับเปิดแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์มือสองนะครับ แต่สภาพก็ยังคงสวยงามแล้วก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับนี่ฉายไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้มันกำลังทำการประมวลผลอยู่นะครับ ก็อาจจะมองดูยังไม่ชัดนะครับ ต้องกดปุ่ม play ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่ม play ตรงนี้นะครับ ให้มันเล่นนะครับคุณผู้ชมครับ
หมาอย่างผมปากไม่ดี
อ่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเล่นแล้วนะครับ
ก็เลยไม่มีใครอยากอยู่ใกล้
ก็ถือว่าสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ผมทดสอบ
แม้แต่นุ้ย
กลางวันนะครับ
เครื่องบินที่ผมเฝ้ามองมาตลอด
Epson ตัวนี้นะครับ ปรับสามเหลี่ยมคางหมูตรงนี้ได้เลยนะครับที่จริงจอเนี่ยผมตั้งเอียงๆนะครับ
ก็ไม่เคยเห็นผมในสายตา จนกระทั่งออฟฟิศออฟฟิศนี้เราจะไปกันแค่
แต่ปรับตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมคางหมูเนี่ยปรับได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปรับได้อย่างอิสระนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ปรับได้อย่างอิสระเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ปรับซ้ายขวา ในกรณีที่จอมันไม่ตรงนะครับ คุณผู้ชมครับ ปรับ ให้ได้แบบแจ่มๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ถือว่า สวยงามนะครับ คุณผู้ชมดูภาพนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพ การฉายภาพออกไปนี่ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ผมยืนให้ดูภาพตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
ออฟฟิศเราพามาเที่ยวแล้วแล้วเราก็เลยอยู เที่ยวต่อกันไงครับ
นี่คือ EPSON EB X สิบ
It might sound strange, but this is
แปดครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน contrast ratio หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด
One day
หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด
ก็ผม
หรือว่าเอ็กซ์
เป็นแฟน
จี เอ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ระบบ แอล ซี ดี Projector นะครับ คุณผู้ชมครับ
สีได้ปะความจำเสื่อมก็
อ่ะ ดูภาพนะครับ สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ
คนอย่างผมนี่มันยังไงล่ะครับ
ภาพนี้ยังคงสวยงามอยู่ครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับ คุณผู้ชมครับ
คุณรู้จริงๆนะครับ
นี่คือ EPSON EB X สิบแปด ครับ คุณผู้ชมครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ระบบ
ผมก็ชอบรอยยิ้มคุณด้วยครับ
แอล ซี ดี Projector นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปฉายภาพยนตร์หรือจะเอาไปฉาย
ที่เห็นคุณ
present งานต่างๆ ได้อย่างสบายแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับ ภาพนี้ยังคงสวยงามอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ ภาพยังคงแจ่มสว่างแล้วก็สวยงามนะครับ ต้องดูใกล้ๆแบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามครับ EPSON EB X สิบแปด ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับสินค้ามือสองนะครับ
ตอนนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกครับ คนห่วยๆอย่างผมกับผู้หญิงอย่างคุณน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
สำหรับ EPSON EB X สิบแปด ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ